ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ShuFeng นะคะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Dream and Lethe Record เนาะ วันนี้เราจะไปเล่นกันที่บทรองกันนะคะ ชื่อบทว่าแม่ทัพห่าน หากถามว่าใครคือปาอ่องน้อยในว่างชวน 6 ใน 10ของวีรชนคงต้องส่ายหน้าพลางเอ่ยชื่อองค์หญิงไท่ผิง แต่วันนี้ห่านขาวน้อยตัวเดียวทำให้องค์หญิงไท่ผิงเสียหน้าแล้วหรือ ใครคือปาอ่องแห่ง ว่างชวนเห็นทีจะรู้ผลแล้ว เออ ปะ อือหือ ไท่ผิง แก๊งเด็กมา
哇，
ว้านักบวชน้อย
小和尚、小道士，
นักพจน์น้อย
你们动作这么慢，还想不想捉住大胖鹅，替那块东坡肉报仇雪恨啦？
พวกเจ้าชักช้ากันขนาดนี้จะจับห่านอ้วนนั่นแล้วแก้แค้นให้เนื้อหมูตรงพัวได้อย่างไร
<laughs> 公主，
<laughs> องค์หญิงเราสัญญากันแล้ว
我们说好的，捉住鹅之后拿给苏东坡炖了，
ว่าถ้าจับห่านได้จะเอาไปให้ซูตงพัวตุ๋นแล้วแบ่งให้อาตมาครึ่งหนึ่ง
贫僧要分一半。哎呀，知道了知道了，
ไอ้ยารู้แล้วรู้แล้วนะใครจะไปแย่งเนื้อห่านกับเจ้ากัน
谁跟你抢这一口鹅肉？要自己争口气好不好？不能白白被一只鹅给欺负了。
ช่วยฮึดสู้ให้ตัวเองหน่อยได้ไหม จะยอมถูกเจ้าห่านนั่นรังแกฟรีๆไม่ได้นะ อันนี้เหมือนแบบ โค้ดอะไรสักอย่างเลย เลยอันนี้ก็ อันนี้สระเอหาย
一块肉而已，
ก็แค่เนื้อชิ้นเดียวเองนะ
我们出家人宽宏大量。
คนบำเพ็ญพจน์อย่างเราให้ได้
哼，那你怎么不宽宏大量，
แล้วทำไมถึงไม่ใจกว้างตอนที่อยู่ในเล้าเทาเทียบ้างล่ะ
在饕餮居的时候也让着我呀？那只鹅生性凶悍，
ห่านตัวนั้นนิสัยดุร้าย
公主还是不要再去招惹为好。
องค์หญิงอย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่า
哼，我还是第一次受此奇耻大辱，
เป็นครั้งแรกที่ข้าต้องทนกับความอัปยศอดสูเช่นนี้
不报此仇，我枉为镇国太平公主。
ถ้าไม่ได้ล้างแค้นคงเสียชื่อองค์หญิงเจิ้นกั๋วไท่ผิงหมด ทะเลาะกับห่าน องค์หญิง เหตุใดหน้าผากของพระองค์ดูเหมือน
公主，你的额头怎么好像……
องค์หญิงเหตุใดหน้าผากของท่านถึง เออจะพูดบ้าห้ามพูดนะ
臭使君，不准说！
刚才听到公主在说捉鹅，
เมื่อครู่ได้ยินองค์หญิงพูดถึงจับห่าน
要捉的莫不是王月君视若珍宝的那只鹅吧？
หรือว่าท่านคิดจะจับห่านที่แสนล้ำค่าของหวังโหยวจินตัวนั้น ห่านตัวนั้นสำหรับหวังโหยวจินเป็นแล้วล้ำค่ามาก หวังโหยวจินคือหวังซีจือจากบันทึกประวัติศาสตร์ราชวงศ์จิ้น หวังซีจือรักห่านมาก ที่ซานอินมีนักพรตคนหนึ่งเลี้ยงห่านไว้เป็นฝูง เมื่อหวังซีจือเห็นก็ชอบมาก อยากซื้อห่านเหล่านั้น นักพรตจึงให้หวังซีจือคัดลอก คัมภีร์ เต้าเต๋อจิงแลกกับห่าน หวังซีจือยินดีเขียนจนเสร็จ แล้วจับห่านใส่กรงกลับ แสดงให้เห็นว่าเขารักห่านมากขนาดไหนพ่อหนุ่มบ้าห่านคนนั้น <laughs> ได้เดี๋ยวนะพ่อหนุ่มบ้าห่านคนนั้นได้ห่านมาด้วยเหตุนี้เหรอ โอเค จะจับห่านตัวไหนได้อีกล่ะยังไงข้าก็ต้องถอนขนห่านตัวนั้นให้เกลี้ยงเลย
还能是那只鹅？是，我一定要把那只鹅扒得光秃秃，
แล้วให้ซูตงพัวเอาไปตุ๋น
送给苏东坡。
เอ้ยเสียงห่านเสียงห่าน เด็กๆวิ่งเด็กๆวิ่ง <sighs>
公主这是被王友军的鹅给欺负了。
องค์หญิงถูกห่านของหวังโหยวจินรังแกหรือ
正如使君所言，
เป็นอย่างที่ท่านทูตว่า
近日东坡先生钻研菜谱，
ช่วงนี้ท่านตงพัวกำลังคิดค้นเมนูใหม่
请我们前去饕餮居试尝。
เลยเชิญพวกเราไปชิมที่เล้าเทาเที่ย
无料那只鹅突然冲出来，
แต่จู่ๆห่านตัวนั้นก็พุ่งเข้ามา
叼了桌上的一块肉便跑。
ขโมยเนื้อบนโต๊ะไปชิ้นหนึ่ง อือหือ
王友军的鹅果真不凡，
ห่านของหวังโหยวจินไม่ธรรมดาเลยจริงๆกินเนื้อเสียด้วย
竟还吃肉。
公主金枝玉叶，
องค์หญิงสูงศักดิ์ดุจใบไม้ทองกิ่งไม้หยก
从未遇过如此目中无人之物，
ไม่เคยพบเห็นสิ่งที่
于是上前追打。
อวดดีแบบนี้มาก่อนก็เลยเข้าไปไล่ตีกับมัน ไม่เคยเห็นสิ่งที่อวดดีมาก่อน <laughs> ส่องกระจกก็จะได้เห็นแล้วว่า <laughs> ก็เลยถูกจิกจนหัวปูดแทนหรือ
反而被啄了一头的包。
嗯，
อืม
公主有仇必报，
องค์หญิงเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น
必不会善罢甘休。
ไม่มีทางยอมจบง่ายๆแน่
若是被啄秃了，
แต่หากถูกจิกจนหัวล้านแล้วฝ่าบาทเจ๋อเทียนมาเห็นเข้าเกรงว่า
昨天陛下看到的怕是……
忘川小霸王遇上鹅，
ปาอ่องน้อยแห่งว่างชวนเจอห่านเข้า
怕是要闹得天翻地覆。
ดูท่าจะได้ทะเลาะกันจนวุ่นวายไปทั่ว อืมวิ่ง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  สร้างคนแบบคือเหมือนต้องตามคุม
贫僧要跑不动了。
ฮ่า ฮ่าฮ่า อาตมาจะไม่ไหวแล้ว เออจะช่วยด้วยอ่ะ
师傅救命啊！
แล้วก็ไปตามทำตามองค์หญิงกันหมดเลยนะ
别喊了，还有点力气，快跑啊！
อย่า อย่าหยุดนะ หยุดร้องไห้ได้แล้วนะ เก็บแรงไว้วิ่งดีกว่า
嗯。
เออสังคมว่าแบบไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ อืมเราก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกันวันที่สอง
小和尚，你守住北面；
นักบวชน้อย
小道士，
เจ้าเฝ้าทางเหนือไว้
你守住南面；婉儿，你守……
นักพจน้อยเจ้าเฝ้าทางใต้ไว้หวาเจ้าเฝ้า
哎呀，算了，婉儿你负责望东。
อืมไม่ดีกว่าเจ้าดูต้นทางก็พอ
公主又在捉鹅。
องค์หญิงจะจับห่านอีกแล้วหรือ ฮะเจ้าทูตป้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
臭使君，你什么时候来的？
พอดีเลยท่านทูตมาเฝ้าทางตะวันตกไว้หน่อยสิ
正好，使君，你来守住西面，你们三路合围，我负责把鹅赶进包围，一举抓获。
พวก เจ้าปิดทางทั้งสามไว้ข้าจะต้อนห่านตัวนั้นเข้าไปในวงล้อมและจับมันเสีย
总之，这次不成功
เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องทำให้สำเร็จ
便成仁。
不能真让那位小霸王捉住了鹅，
จะให้เจ้าปลาอ่องน้อยจับตัวห่านไปไม่ได้
我还是加入他们，以便控制局面。
ข้าจะเข้าร่วมกับพวกเขาเพื่อคุมสถานการณ์ แต่มีแมวคลานอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> นี่ไงคนข้างห่าน คนข้างห่านคนนั้นมาแล้ว
乖乖，
เจ้าตัวดี เจ้าไปอยู่ที่ไหนมา
你去哪里了？
หวังซีจือ เจ้าคนข้างห่าน
公主，
องค์หญิง อ๋อ
不要跑，
อย่าหนีนะหยุดเดี๋ยวนี้
停下来，就要捉住你了！
จับตัวได้แล้ว วันนี้ต้องเอาไปกินย่าง
今天就是黄金烧鹅。
อาหารย่างทองคำ <laughs>
嗯。
โอ้ ช่วยด้วย โดนแกล้ง
兰亭，
หลันถิง หลันถิงน้อยของข้า
我的小兰亭，
เป็นอะไรหรือเปล่า
你没事吧？
คงตกใจแย่เลยสินะ
被吓坏了吧？
เดี๋ยว เดี๋ยว ตกใจอะไร ไอ้หลานถิงเธอนั่นแหละไปทำร้ายคนอื่นเขา โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยใครกันแน่ที่ควรจะตกใจมาก
谁被吓坏了？
公主，
องค์หญิง
在下的兰亭
แม้หลานถิงของข้าจะเป็นสัตว์เลี้ยง
虽然只是牲畜，
แต่นิสัยคล่องแคล่วมาก
却颇含灵性。
ทุกการเคลื่อนไหวคือความประณีตของการเขียนพู่กัน
一举一动皆是书法的精妙所在，已是超脱了凡俗的灵禽。
ต่างจากสัตว์ธรรมดา ท่านเป็นถึงองค์หญิง
贵为堂堂公主，
ทำไมถึงรังแกสัตว์เลี้ยงเล่า
又怎可欺负一只灵禽？
ก็เขาโดนรังแกก่อนอะ
灵禽
วิหกศักดิ์สิทธิ์
欺负
รังแกนะ หาใครรังแกใครกันแน่
呀！嗯。
<laughs> วันเออก็บอกว่าหมดคำจะพูด ทุกคนหมดคำจะพูด
哦。
รวมถึงเราด้วย อ๋ออะไรอะอะไรอะตีกับห่านอีกคนเหรอ
魏大将军，
แม่ทัพเว้ยห่านตัวนี
这只鹅。
้ อ่ะ ท่านทูตนี่เอง
是使君呢，
นี่คือห่านของหวังโยชิน
这好像是王右军的鹅，
เหมือนจะชื่อว่า
似乎是叫
หลันถิง
兰亭。
ช่วงนี้มันมักจะมาที่หอจินเกอบ่อยๆ
他近日常来金戈馆做客。
อย่าบอกนะ <laughs> อย่าบอกนะว่า
金戈馆门前常有人练兵纵马，
หน้าหอจินเกอมีทหารฝึกซ้อม
这只鹅在此处逗留，
มีการควบม้า
怕是容易被踩踏。
หากห่านตัวนี้ยังอยู่ที่นี่อาจถูกเหยียบเข้าได้
使君大可不必担忧，
ท่านทูตกังวลเกินไป
他第一日来金戈馆，
มันเพิ่งมาถึงหอจินเกอวันแรก
便追着馆中老马绕演武场跑了10圈。
ก็วิ่งตามม้าชั้นเลิศรอบสนามประลองได้ตั้ง10 รอบ
我与去病合力捉捕，便拿他没有办法。
ข้าและฉีปิ้งพยายามจับมันยังทำไม่ได้ ฝ่าบาททรงแต่งตั้งมันให้เป็นเจ้าของหอจินเกอผู้ทรงเกียรติแล้ว
陛下已经将他封为金戈馆的荣誉馆主，馆中众人见此，便要主动避让，
หากเห็นห่านตัวนี้จะต้องหลบให้
万不会踩他误伤到他。
จะได้ไม่เผลอไปเหยียบหรือทำร้ายมันเข้า
况且谁伤谁还说不定。
อีกอย่างใครจะทำร้ายใครยังบอกได้ยาก <laughs> จริง ห่านไม่ถึงห่านมาฝึกซ้อมปะเนี่ย หลานถิงเก่งเกินไปหรือเปล่า
没想到，
นึกไม่ถึงเลยว่า
忘川的霸王竟不是武艺刚强的魏大将军，
ปาอ๋องผู้ยิ่งใหญ่แห่งวังชวนจะไม่ใช่แม่ทัพเว่ยผู้มีวรยุทธ์สูงส่ง
也不是活泼捣蛋的太平公主，而是一只鹅。
หรือองค์หญิงไท่ผิงที่แสนซุกซนแต่เป็นห่านตัวหนึ่ง <laughs> อะไรวะ บทนี้มันอะไรอ่ะโอเคทุกคนจบกันไปแล้วนะคะใน part ของแม่ทัพห่าน นะ ก็คือเรื่องมีอยู่แค่ว่า โดนหลันถิงที่เป็นห่านของหวังโยจินไป <laughs> ขโมยเนื้อ จากแก๊งองค์หญิงไท่ผิง องค์หญิงไท่ผิงก็เลยทะเลาะกับห่าน แล้วก็ ตีกันโนเนีย แล้วกลายเป็นว่า องค์หญิงไท่ผิงแพ้ ก็เลยจะมาแก้แค้น นะ แต่สุดท้ายก็แพ้อยู่ดี นะ แล้วสุดท้ายของสุดท้ายอีกคือ ห่านตัวนี้ไปหอจินเกอ ไปอยู่ที่เขาฝึกหยุดกัน ห่านมันเก่งเกินไปปะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับให้กันด้วยนะคะ สามารถพูดคุยกันที่ด้านล่างได้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ